สวัสดีครับ กลับมาพบกับแอดมินเอกนะครับ วันนี้นะครับจะมาสอนวิธีการเปิดฟีเจอร์เกมต่างๆของ Windows เจ็ด นะครับ ซึ่งหลังจากที่เราทำการ ลงตัว Windows เจ็ด เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ต้องการเล่นเกมที่ติดมากับตัว Windows เจ็ด นะครับ เราก็สามารถทำการเปิด ขึ้นมาได้โดยโดยปกติหลังจากที่เราลงมาลง Windows เจ็ด เรียบร้อยนะครับหรือ Windows เจ็ด นะครับ เมื่อลงเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะไม่เปิดพวกฟีเจอร์เกมนะครับ แต่ถ้าเป็นฟีเจอร์เกมนะครับที่เราจะมาผมจะมาสอนในวันนี้นะครับ ก็คือฟีเจอร์เกมที่อยู่ตรง ปุ่ม Start แล้วก็มาที่ All Program นะครับ จากนั้นก็หา โฟลเดอร์นะครับที่ชื่อว่าเกมนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้มันจะมีแค่เกมเกมเดียวนะครับ แต่คุณรู้ไหมครับ หลังจากที่เราเปิดฟีเจอร์เรียบร้อย มันจะมี ขึ้นมาอีกประมาณเกือบ สิบ เกมเลยนะครับ วิธีการเปิดนั้นทำอย่างไรนะครับ มาดูกันนะครับ ก็ ให้ทำการกดปุ่ม Start นะครับ จากเห็นจากนั้นนะครับจะเห็นช่อง Search Program and File เห็นไหมครับ ตรงนี้ให้พิมพ์คำว่า Feature ลงไปนะครับ F E A T U R E นะครับ เมื่อเราพิมพ์คำว่า F E A T U R E ลงไปเรียบร้อยนะครับ ให้เลื่อนเมาส์ขึ้นมาด้านบนนะครับ จะเห็นคำว่า Turn Windows Feature On or Off นะครับ จากนั้นกดไปหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อเรากดไปเรียบร้อยนะครับ มันจะขึ้น หน้าต่างเล็กๆขึ้นมานะครับ จากนั้นเห็นไหมครับ ตรงนี้จะมี โฟลเดอร์เกมอยู่นะครับ ให้เราติ๊กทั้งหมดเลยนะครับ ติ๊กติ๊กที่ root นะครับ ติ๊กที่ อันอันบนสุดนะครับ พอติ๊กที่อันบนสุดมันก็ได้เกมทุกอย่างเลยนะครับ จากนั้นก็กดโอเคนะครับ เมื่อกดโอเคจากนั้นก็ เมื่อทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ทำการรีสตาร์ทคอมพิวเตอร์หนึ่งครั้งนะครับ เมื่อเราทำการรีสตาร์ทขึ้นมาให้เราไปที่โฟลเดอร์เกมอีกรอบหนึ่งนะครับ โฟลเดอร์เกมตรงนี้นะครับ อีกรอบหนึ่งมันก็จะพบกับเกมมากมายต่างๆนะครับ ที่เราสามารถจับมาเล่นได้ใน Windows เจ็ด นะครับ โดยวิธีนี้สามารถนำไปใช้กับใน Windows แปด หรือ Windows แปดจุดหนึ่ง ได้เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอจบวิธีการ Enable เกม หรือการเปิดเปิดฟีเจอร์เกมสำหรับ Windows เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ